จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 2 ที่เราเดินทางไปเที่ยวยังไม่ถึงนะคะ ยังอีก 12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ North Carolina มานอนพักค้างคืนเฉยๆนะคะ เมื่อคืนโบได้ทำวิดีโอให้ดูว่าโรงแรมปกติธรรมดาทั่วๆไปของอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงไปแวะเช็ควิดีโอนั้นกันได้นะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7โมงกว่าๆเราตื่นกันมาตอน7โมงนะ เวลาที่นี่เป็นเวลาเหมือนกับที่บ้านนะ ก็เลยไม่รู้สึกอะไรอ่อนเพลียเท่าไหร่ แต่ว่าแดดออกรู้สึกร้อนแล้วนะคะ ฤดูร้อนก็อย่างนี้แหละ มีภาพสระว่ายน้ำให้ดูเล็กน้อยนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ฉายให้ดูเพราะว่าคนเยอะนะคะ วันนี้เราเดินทางกันไปแวะรับเพื่อนกันก่อนที่สนามบินโอแลนโดนะคะ จากที่นี่เนี่ยไปถึงปลายทางใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะ เราไปแวะรับเพื่อนที่โอแลนโดกันก่อนแล้ว เราถึงจะเดินทางกันต่อนะคะ ก็จะไปถึงค่ำๆเลยอะ3-4 ทุ่ม5 ทุ่มนู่นเลยนะ ไปเจอกันที่ปลายทางนะคะทุกคน อันนี้คือตู้ทำวาฟเฟิลนะทุกคน โรงแรมส่วนใหญ่เขาก็จะมีเตรียมเอาไว้ให้อย่างเงี้ยนะ เมื่อกี้โบ๊ททำแล้วไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็จะมีครีมแล้วเอาแก้วมาใส่ แล้วก็เอามาหยอดใส่ในเครื่องนี้นะคะ แล้วก็พอราดลงไปแล้วก็พลิกโบ๊ทเคยทำให้ดูนานแล้วอะถ้าใครอยากดูไปแวะดูคลิปนั้นได้เก่าๆนะมิเตอร์เขาก็มีขนมใส่ไมโครเวฟให้นะคะ เป็นห้องอาหารเล็กๆเนี่ยห้องอาหารเล็กๆเอง นี่ก็จะมีพวกขนมปังอ่ะเปิดให้ดู บางที่เขาก็จะมีแบบไข่ต้มอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ไข่ต้มไข่ต้มอย่างงี้นะฮะก็จะมีขนมปัง มีเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ มีเป็นไอซีเรียล น้ำหวาน เครื่องดื่ม กาแฟ แล้วก็พวกครีมนะคะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็จะมีแบบครีมน้ำตาล นี่นะสำหรับกาแฟนะคะ เท่านี้แหละ ก็มีที่นั่งนิดหน่อย หยิบกล้วยมาคนละผลโบทรอวาฟเฟิลโบทยังไม่ได้เลย มันยังไม่บีบบีบบีบเนี่ยมันบีบแล้วพอมันบีบแล้วเราก็ต้องหมุนนะคะ พอหมุนเสร็จเราก็เปิดนี่ แล้วเราก็เอาใส่จานได้ เดี๋ยวโบทขอเอาใส่จานดีๆกันนะ ตอนนี้มาจอดซื้ออาหารกลางวันกันนะคะ เข้าไปแล้ว ไม่มีที่ให้นั่งนะ เขาปิดไว้เพราะว่าช่วงโควิดไง เราก็ซื้อเอามากินที่รถนะคะโฟร์เดินกลับมารถก่อนเพราะว่าห่วงน้องบักกี้เดี๋ยวรอมิสเตอร์กำลังรออาหารอยู่ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะ ตี 2นะทุกคน ให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาดูทัวร์อีกทีหนึ่งนะ น่ารักอะสะอาดกลิ่นหอมนี่ห้องนอน ดูเสื้อผ้า ห้องน้ำ ไม่มีอะไรแล้ว